สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อช่องที่มีของกินดีดีแซ่บแซ่บพะนะ
แบบแล้วนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กระเป๋าใส่ของผมเนี่ย
วันนี้เราจะมาขึ้นเสา
แดงๆเนี่ยมัน
โซลาร์เซลล์เด้อ
ใบตัด
ตอนนี้ก็มีทีมช่างอยู่กำลังทำอยู่ นี่แผงโซลาร์เซลล์ของเราเราจะขึ้นให้มันสว่างตอนกลางคืน แล้วก็จะมีหลอด ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
แรกว่าจะซื้อสี่ประตูที่ตั้งได้
ตอนนี้ก็กำลังตากเนี่ยตากเพื่อให้
สี่ประตูมันเป็น
เขาเก็บความร้อนได้นะ
สี่ประตูเป็นอะไรนะ
สีส้มไม่ไม่ภาษีเยอะพี่
ภาษีเยอะ
ใช่
อันนั้นมันรถยนต์
อ้าวเหรอ
ไม่
อันนี้พี่เบียร์ก็กำลัง
ทำทำเสาไฟครับ
ปลกโปกเปกอยู่
เสาไฟบ้านเรา
ไฟโซลาร์เซลล์เด้อ
มีด้วยจ้ามีด้วย เดี๋ยวเราต้องพยายาม
อันนี้เฮ็ดทำแบบสไตล์บาเบียนะครับ
อืมสไตล์
ฮะ
สไตล์พี่เบียร์
สไตล์บ้านๆสไตล์เรา อันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์
แม่น
อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์
ที่เฮ็ดเฮ็ดหลายมุมเลยแต่ข้างหน้าคุยไล่มาพี่
ไหน เราจะทำไหนมั่งอะ
อืม
เออ
อะ มาเด้อมาเด้อเอาอ้ายไปดูปิดน้ำก่อนกินน้ำโอเคอ่าดูน้องทำบ้านกัน
อ้าวพันพิษหม่องไหม
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เนาะ ตอนนี้มันยังเสียบไม่ได้ มันต้องรอ ขอบคุณค่ะชมโฆษณาให้อยู่ เราก็ต้องมาไกลพี่ดำก่อน พี่ดำทำงานอยู่ ไม่รู้ยินดีด้วยนะคะตู้เย็นแล้วค่ะนะคะ แนะนำผ้าที่ติดใต้ถุนบ้านมาติดตรงหลังประตูตู้เย็น เออไอ้ายผ้าตรงนั้นไง เอามาติดตรงนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ FC ที่บอก ใกล้จะเปิดร้านแล้วติวเตอร์ โอเคนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ว่างไปไหนเนาะเบียร์เนาะเพราะเราต้องเนี่ยแหละค่ะเร่งเก็บของเร่งทำเนาะทำธุระนะคะพี่นัทแม่ยุ้ยนะคะพี่นัทพี่นัทแม่ยุ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ชงจะได้เข้าความเชื่อนะคะอ๋อพื้นที่เราไม่มีนะคะ FC เนาะพื้นที่เรามันเป็นอย่างนั้นนะคะ พื้นที่นะคะ
อ้าวปักไฟ
นะคะยังไปนั่นไง พื้นที่เรามันมันมันได้อย่างนี้นะคะ FC เนาะนะคะ เพราะว่าถ้าตู้เย็นหันหน้าออก ตรงนี้ก็จะไม่มีที่วางตู้กับข้าวเพราะว่าต้องไว้เปิดตู้เย็น
ถือแดดเด้มันเอาให้แดดส่องเต็มเต็มๆเลย
ฮะ
แดดส่องตู้
ยกจัดจัดมุมมือเฮาอันนั้นเนี่ย
เอาไหนวะ
ก็เลยก็เลย
นี่ไงเดี๋ยวผ้านี่
คือวัดพอดี
นี่ไงเบียร์
จัดมุมมันเฮาแล้ว
เบียร์ เดี๋ยวผ้านะ
ให้มันเฮาครอบกันเลย
พี่ขาบ้านของพี่แล้วจ้า
มีครอบครอบหมุนเลย เออมันเฮาอันชนน่ะคุณละเบิ่งนะ
นี่ไปทำเสาไฟแล้วทุกคน
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าพึ่งพี่ดาบอกอย่าพึ่งนะคะ พี่ทิสาพี่ดาบอกอย่าพึ่ง
เออจับเออเน้นเน้นครอบไว้ในนี้เออ
ถ้าแดดสองจะเปลืองค่าไฟค่ะ โอเคนะคะ
เน้นไว้เน้นไว้
แดดสองตอนบ่าย
เขาจะบอกเขาเขาบุญน่ะแซ่บบอก
โอเค
พอดีบอกกับครอบมันน่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยวหนูจะเอา
ครอบนี่ไหม
สวัสดีคร
ผ้ามา
ครอบนี่ไหมนี่
ับ
แล้วมันมี